พอเห็นภาพแล้วมัน มีความสุขมากเลย เพราะยังไงผมอยากได้ แล้วพอดีเหมือนมีบุญนะพอเห็นภาพแล้วมันโอ้โหเนี่ยลองดูสิฮะ
อืม
เป็นความผูกพันเป็น ทำให้คนไทยเราน่าจะดูเป็นเยี่ยงอย่างนะเป็น
อืม
ดูเยี่ยงอย่าง เป็นภาพที่น่าจะเป็นเยี่ยงอย่างมากเลยแล้ว
ภาพที่หนึ่ง
อย่างภาพที่สองเนี่ย อธิบายให้เห็นถึงว่าพระองค์ทรง ตรากตำ
อืม
สู่แดนกันดาร ที่จะต้อง พูดเป็นภาษาแล้วก็เรียกว่าต้องใช้ม้าเนี่ยเดินทางเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ธรรมดารถไปไม่ได้แล้วเนี่ยนะเนี่ยนะเห็นพระองค์ทรงงานมาไม่ใช่
เออมา อืม
ไม่เบาเลย อันนี้ยิ่งมองลึกๆลงไปเนี่ยจะได้เห็นว่าพระองค์เนี่ยมีความจริงใจและรักประชาชน ไม่ได้แสดงถึงความรังเกียจรังชังเลย เนี่ยแล้วนี่พระมหากษัตริย์ของไทยเราทำขนาดนี้นะฮะ
อืม
เนี่ยลงขนาดนี้เลยเนี่ยอย่างเยี่ยมคนไข้อะไรก็ตามทีบางคนนี่เขาใกล้ชิดไม่ได้นะแต่พระองค์เนี่ยมีจิตใจสูงส่งมาก
ภาพที่สี่
ภาพที่สี่นะนี่ เห็นไหม เด็กๆมีความสุข อบอุ่นแล้วพระองค์ทรงโน้ม กายลงไปเนี่ย
อ่า
นะเนี่ย ที่สุดแล้ว
อืมกับเด็กๆนะ
กับเด็กๆท่านห่วงใยเรื่องเด็กๆ
อืม
พอสมควรทีเดียวนะฮะ ในภาพนี้ก็เช่นกันได้ดู
อืม <laughs>
ทุกครั้งจะ ที่เสด็จเนี่ยท่านพระองค์จะต้อง ผู้สูงอายุหรือเด็กเนี่ย เป็นประจำเลยจะเห็นบ่อย
ไม่เคยแบ่งแยกเออ
ท่านดูแลห่วงใย เด็กนี่มีบุญมากเลย
อืม อืมใช่ใช่
นี่เห็นไหม
แม้แต่
จิตที่เมตตาของพระองค์
เออ
เมตตาสัตว์ ถ้าผมจำไม่ผิด คุณอะไรนะ
ทองแดง
ทองแดงเนี่ยไม่ใช่มาจากตระกูลนั่นนะรู้สึกว่าจะไป
อ่า
เก็บมาจากไหน
เก็บมาใช่
นั่นแหละ เนี่ยพระองค์เห็นไหมแสดงเห็นว่าไม่ แต่ท่านก็สามารถมาทำให้มีคุณค่าให้ฉลาดให้เรียนรู้เนี่ย
อืม
ฉะนั้นอย่าดูถูก หมาไทย พูดนี้ได้นะ
เออ อันนี้อาจจะ
เนี่ยเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่และเกรียงไกรมากผมจำได้วันนั้น
เออเป็นเหตุการณ์ที่
ยิ่งใหญ่เป็นเหตุการณ์ สภาพ
บ้าน
บ้านที่ เหลืออยู่ โอ้โห
ที่ไอ้ชายแดนไทยเขมรแล้วก็ถูกยิงปืนใหญ่อะไร
โอ้นี่ภาพปัจจุบันใหม่ๆเลย
ที่เหตุนั่นแหละเหตุการณ์ตรงนั้นน่ะ
แต่มี
เออ
ภาพ คนไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเนี่ย ภาพที่เหลืออยู่ โอ้ประทับใจมากเลย
อ๋อ
พระองค์คืออย่างน้อยเนี่ยผมว่า ถ้าเรายามที่มัน ใจคอมันไม่ค่อยมีความสุขหรือว่าท้อแท้เนี่ย ได้เห็นพระองค์แล้วเรามีกำลังใจ เพราะพระองค์ทรงเป็นตัวอย่างเยี่ยงอย่างนะ
อืม
เห็นเนี่ยเขาก็ได้กำลังใจนะ ได้กำลังใจด้วย
อ่าก็
โอ้โห
<laughs> ช้าง
สุดยอดเลยนะ แม้แต่ สัตว์
อืม
เขาจะเขียนได้อย่างนี้เนี่ยเขาจะต้องเข้าใจนะ
<laughs>
เขาต้องเข้าใจเขียนคำว่ารักเขียนคำว่าพ่อเขาต้องเข้าใจ
แล้วก็วาดนะ
เขาต้องเข้าใจอ่ะเข้าใจลึกซึ้งเนี่ยเข้าใจลึกซึ้งถึงพระองค์มากเลย เนี่ย ถ้าหากว่า คนที่รักในหลวงเนี่ย เอาจิตใจ จงรักภักดีด้วยความจริงใจนะผมว่าเจริญนะ
อืม
เจริญเพราะพระองค์ไม่เคยนำพาไปสู่ทางที่ไม่ดีเลย องค์ทรงสอนทรงให้ผมเห็นภาพเนี่ย
อืม <laughs>
ผมอยากจะบอกว่าผมอายเขานะผมเขียนไม่ได้
มีความสามารถเนอะเราก็อันนี้ก่อน
คือมันเกิดจากใจภายในอ่ะ ผมว่างานทุกอย่างมันเกิดจากภายใน นี่แหละฮะอลันเบรส
ชื่อคนนั้นในรูป
ประกาศให้โลกรู้ว่าผมรักในหลวง
อ่า
ผมว่าผมเห็นออกทีวีนะผมจำได้
เออเออ
เขาพูดด้วยความจริงใจนะ เขาพูดด้วยศรัทธาเพราะเขา คนต่างชาติเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ๆเขารักเนี่ยเขาศึกษาว่าพระองค์ทำอะไรบ้าง เขาจะบอกว่าโอ้โหพระองค์ทำกับพระสงฆ์เป็นห่วงเป็นใยดูแลพระสงฆ์นิกรขนาดนี้เชียวจนต่างชาติต้องรักอ่ะ เนี่ยที่เขาบอกว่ารักผมรักในหลวงเนี่ย
อืม
ไม่ใช่รักด้วยความอยากเด่นอยากดังแต่ว่าเขารักด้วยจากใจเนี่ยผมดูนะผมจำได้ผมดูทีวี
อ๋อ
นะ
อ๋ออ่าน คือลองสุดท้าย
อันนี้รองสุดท้าย
อืมข้อความ
พ่อหลวงในดวงใจหนู
อืม
เขาเขียนภาพ
เด็กศิลปินตัวน้อย
ศิลปินตัวน้อยๆเนี่ยสื่อออกมา
อ่า
แล้วผมทำนายว่าเด็กคนนี้มีอนาคต เพราะจิตใจเขาดี จิตใจดีมีความตั้งใจเขียนสื่อภาพออกมาเนี่ยพ่อหลวงในดวงใจของหนูเนี่ย
อืม
นะ ในหลวงช่วยประชาชนปลอดภัย ขอให้หาย ไม่สบายเร็วๆเขาเขียนตามภาษาเขานะนี่เกิดจากใจเขาจริงๆนะ
อื มอืมอืม
เนี่ย โอ้โหสุดยอด
<laughs> อ๋อยังลองสุดท้ายอีกหนึ่ง
มีรูปนะ
โอ้
อันนี้ โอ้โห เห็นไหม ดูเด็กดูเด็กเนี่ย เขา อาจจะ ยังไม่รู้ซึ่ง ถึง น้ำพระทัยขององค์ เท่าผู้ใหญ่ แต่ความจงรักภักดีแล้วเนี่ยมันด้วยความจริงใจนะเขาความนับถือเขาเนี่ย
อืม
นี่พลังแห่งความนับถือเนี่ยแสดงออกมา
เออ
นะเห็นไหมตัวค่อม
<laughs>
บรรจง บรรจงอะไรมันสุดยอดแล้วภาพ
อืมสุดท้าย
หาภาพมาได้ดีมากเลย อันนี้
เออ
โดยเถระ มหาเถรสมาคม ภูมิ พระ
เป็นบท
ราช
สวด
วัชระ โอ้ เนี่ยอยากให้คนไทย
อ่า
ได้คาถานี้ทุกคน
รวมใจแล้วก็
ยามที่นึกถึงพระองค์เนี่ย ให้สวด
อืม
และส่งกระแสจิตไป
รวมใจ
ด้วยความห่วงใยพระองค์ ในฐานะที่ท่านห่วงใยเรามาตลอด ที่ผมเคยบอกว่า ไม่ว่าเธอจะเป็นใครอยู่ในสถานะใดหรืออยู่ในแดนกันดารขนาดไหนก็ตามเนี่ย
อ่า อ่าตรงนั้น
เธอจงนึกเสมอว่า
อืม
พระองค์ทรงห่วงเธอเสมอเนี่ย
อืม
ฉะนั้นถ้าเราห่วงในหลวงนะครับผมอยากจะให้พวกเราเนี่ยมี คาถานี้ไว้ติดบ้าน
อืมอืมอืม
แล้วก็ สวดครับพยายามสวดช่วยๆแล้วก็ส่งกระแสจิตในขณะที่เราสวดก็ส่งกระแสจิตถึงพระองค์ด้วย ขอให้พระองค์จงหายจากพระประชวรขอให้พระองค์จงมีพลานามัยที่แข็งแรง
อืม
ถ้าร้อยร้อยล้านล้านดวงใจเนี่ยส่งกระแสจิตไปถึงพระองค์มันมีพลังครับพลังนั้นอาจจะช่วย ให้ท่านได้ผ่อนคลายบ้าง นะพระองค์ทรงเหนื่อยมาก ก็ขอให้คนไทยร่วมมือกันนะครับสวดบทสวดนี้ให้ได้นะครับขอบคุณครับ
อ่า